อ๋อ ໝາກກ້ຽງງາມຮະເນາະ โลเท่าไหร่
โลซาวพัน
โลซาว ໝາກກ້ຽງວັງວຽງເນາະ
แม่นแซ่บบ่
แซ่บบ่ อยู่สวนเจ้าบ่
ซื้อนำพี่น้อง
จะซื้อมาขายต่อ
แม่น
ราคาถูกบ่
ไม่อยู่
ช่วงใดราคามันถูกเนี่ย
ขายนี่ แม่นเดือนสิบ สิบเอ็ดสิบสองนี่ล่ะ
เดือนสิบเอ็ดสิบสอง
ตามันกินเบิ่งอันเบิ่งกินไข่แผ่นบูดบ่เสียเจ้า
หมกปลาซื้อมาแต่ผาหอมวังเวียงอะ หมกปลาพันปลาลาด
อืมทำป้ากูมันไปบูดแล้วเหรอ จะสมัยให้ อย่าปะเด้อ
กินแล้วนะ ตอนนี้มาสอนฮอดตลาดขายหมากเกี้ยงวังเวียงเนาะ โอ้หมากเกี้ยงหลายขนาด สองภาคข้าง หมากเกี้ยงวังเวียง หมากเกี้ยงหวาน ขายขายสองภาคข้างเนาะ อ๋อหมากเกี้ยงงามฮะเนาะ โลเท่าไหร่
โลซาวพัน
โลซาว หมากเกี้ยงวังเวียงไงเนาะ
แม่น
อ๋อหน่วยใหญ่นะ
อันนี้มาเกี่ยงใส่น้ำผึ้งเด้
สายน้ำผึ้งตัวนี้
แม่น
ตัวนี้ได้ปะ
คือกันเบิด
โอ้เหลืองสมงามขนาดนั้น
อือแซ่บบ่
แซ่บป่ะ อยู่สวนเจ้าป่ะ
ซื้อนำพี่น้อง
จะซื้อมาขายต่อ
แม่น
เอาให้ในโลหนึ่ง
เอานี่หรอ
โลหนึ่ง เอากองนี้เด้อ โอ้ งามอี ประมาณจักหน่วยฮะ
ห้ามาอันนี้คือให้เลยสองขีด
โอ้แม่ค้าใจดีฮะ ทั้งงามทั้งใจดีนะแม่ค้าเนี่ย เป็นแถมให้ ราคาถูกบ่
ไม่อยู่
ช่วงใดราคามันถูกเนี่ย
ขายนี่ แม่นเดือนสิบ สิบเอ็ดสิบสองนี่ล่ะ
เดือนสิบเอ็ดสิบสอง
ราคาถูก
ช่วงนี้มันอยากอึดอึดแน่มันบ่
แม่น
โอ้สมพ่อบ่เฮ็ด
เดี๋ยวนี้มันแพง
สมพ่อบ่เฮ็ดหลาย ปก
แม่น
ปกติจะหลายกว่านี้เนาะ
แม่นหลายกว่านี้อันนี้เขาเจ้าสอบหมดแล้ว
อืม
เหลือน้อยเดียว
เออบ่หลายปานใด โอเคยางเลาะก่อนเมื่อก่อนบัดนี้
ขอบใจเด้อ
โดยโดยโดย เคียง สายน้ำผึ้ง
โอ้ย
เพิ่นเฮ็ดกองงามขนาด มะเคียงมะกล้วย
มันตีนี้
กล้วยอย่างเงี้ยกล้วยหอมบ่
กล้วยหอมกล้วยโรตี
มากล้วยโรตี
เออนั่นแหละ
เอาไปเฮ็ดโรตีอันไหน มากล้วยนี่บ่
เออเฮากินก็ได้
โอ้ วีเท่าไหร่
ตัวนั้นหวีแปดพัน
วีแปดพันมากล้วยกล้วยน้ำเลย
กล้วยน้ำหวีห้าพัน
ส่วนกล้วยน้ำแล้วว่าแซ่บกว่า คือคือถูกราคาถูก
แซ่บไปคนละอย่างหั่นแหละ
อ๋อตัวนี้ห้าพันเนาะ
เออ
เอาให้เฮาวีนึงมากล้วยน้ำน่ะ
อืมเอาตัวไหน
ตัวไรก็ได้ คือกันหมดตัวนี้ปะ
เออคือกันเออตัวนั้นแหละ
เออตัวนี้ก็ได้
อืมตัวนั้นส้มแซ่บนี่
อ่ะ
มันตึงดี
วีห้าพัน
เอาเอาไป เอานี่ออก
โลอะไรมาเกียงเจ้า
ย่างโลซาวพัน
โลซาวคือเดียวเนาะเอาไปให้ก่อนก็ได้ โลซาวพันคือกันเนาะโอ้ ถอยถอยถอย เดือนสิบ เอาเห็นเขาถ่ายรูปเต็มสองภาคทางเลย แล้วมาเห็นระบาดเลย
ตัวนี้มันหมดยามแล้วตัวนี้มันเป็นล่าเนี่ย
โดยโดยโดย ปลูกอยู่วังเวียงนี่หมดเนาะ โอ้ เอาเห็นเอาเขาไปขายอยู่เวียงอยู่ทางใต้ก็มีเลย
ส่วนลายเขาเจ้าแก้มาแต่ทางเหนืออยู่เวียง
อันนี้ไหน โอ้อยู่เวียงเอาแต่พี่ไป
เออ
โอ้โดยโดยโดย คักคักคักเมื่อก่อน
อืม
<laughs> อย่างเลาะเบิ่งเนี่ย หลายหานนะพี่น้องเลยขายมะกล้วยเนี่ยขายมะเกียงเนี่ย แตงโมก็มีเนาะ โอ้คักคักคัก บอนนี่แหละเนาะหานขาย มะเกียงเมืองวังเวียง บาสอนเห็นก็จะถ่ายลงเฟซลง YouTube นะ มื้อนี้ได้มาเห็นตัวจริงแล้ว เส้นทางติดเส้นทางเลขที่สิบสามสิบสามเหนือ ทางขึ้นภาคเหนือของประเทศลาว โอ้รถสิขึ้นภาคเหนือมาได้ ปากทางเมืองนั้นก็มีเนาะ เบิ่งก็ เขาเจ้าก็พากันมาแวะซื้อหลายอยู่ มีกะ มักเกียงมักกล้วยคือเดียวมักแตงโม <laughs> กะเอาป่ะ อันนี้
เดี๋ยวได้หมู
อันนี้ เอามักเกียง จับเอาจับเอา
รอผสมเจ้าหมู
เฮ้ย
เนื้อให้ได้หมูเนื้อให้ไหน
โหมัน มันใหญ่จะลูกเอ้ย
หมูหมูส่วนแถวนี้เราเลยซื้อมาแต่เวียง ซื้อมาแต่เวียงมา
มีสองภาคทาง
เอาเอาไหมเอาจับเอาไหม
กล้าอยากได้มักโม่ กล้าอยากได้มักโม่
เอาบ่เอา เอา
ผมเอาแม่คันแพ้นะ
เอาเอา
แพ้บ่
นี่เห็นบ่นักเห็นบ่ไปได้บ่นะเอา
อ่าน
บ่ได้บ่บ่ได้แล้วส่งเพิ่นคืน เห็นบ่
อืม
อยากได้เอาเอง
อ๋อ ขึ้นรถแล้วนั่น โอ้ยแห้งหลาย ทางต่อนะพี่น้องไปเมืองกาสีบ่เนี่ย จากแวะซื้อหมากเกี้ยงหมากกล้วยแล้วเนาะ กำลังเดินทางเข้าสู่เมืองกาสี เมืองกาสีพี่น้องเลยเมืองแห่งเมืองอันที่มีตำนาน คุณลู่นางอ้วบ่ ขายวังเวียงมาแล้ว เริ่ม
เฮ็ดให้หลาย
เริ่มมีภูมีผาแล้วบัดนี้
บ่ได้นอนสิบเอ็ดชั่วโมง
ทงเพียงหายากเลยพี่น้องเลย
ตามคลิป
ตอนเข่าก็ต้องง่าย
เอา เออเขา ลาด ไข่บ่ฮู้บ่
ตอนนี้ก็ฮอดเมืองกาสีแล้วพี่น้องเลยสิแวะกินข้าวอยู่เมืองกาสีนี่ เมืองกาสีติดกับเมืองวังเวียงเมืองภูคูนเนาะ ก็เป็นเมืองใหญ่พอสมควรนะกาสีเจริญหลาย สิแวะกินข้าวอยู่นี่เนาะ ข้าวเที่ยง สิออกเดินทางไปทางภูคูนพอแหละ บ่บ่ไปทางภูเก้าลักเนาะ ต่ออาหารอาหารเดี๋ยวเนาะ ตอนเที่ยงแบบนี้อยากกินตำบักหุ่งพี่น้องเลย ตอนนี้เวลาตอนเที่ยงเนาะสิบสองโมงปลายแล้วบ่ หนึ่งโมง ตอนบ่ายเนาะ แวะกินข้าวเที่ยงอยู่กาซีเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าสิมีหยังแน่เนาะอันนี้เป็นร้านเฟอร้านข้าวเปียก นี่ ร้านแถมทางเนาะ
ตำถั่วเนาะแล้วก็ตำนี่เนาะเอามีหยังเจ้าว่าตำก็มี
ไวๆรอ
ตำมั่ว
กินตามยังครับ
มาตำยังซุ ตำถั่วหกหนึ่งแล้วก็ตำมั่ว
ตำมัว
ต้มเลือด
ต้มเลือดตามนี้ปะ
ลงเรือนี่เหมือนกันเรือ
เอาอันเอาแกงเกาเหลา
ปีสองสามจ้ะ
ฮะ แกงเกาเหลา
โทรโทรศัพท์มาอีแม่ไหม
เอ๊ะให้เราเฮ็ดแกงเกาเหลาได้
เกาเหลา เฮ้ยน้องมุกเมื่อยปะ เมื่อยปะ
บ่เมื่อย
บ่เมื่อยโอ้
ไปแม่บ่
น้องมุกบ่เคยเมื่อยหลวงพ่อบางเนาะ
อ๋อไข่เพิ่นเพิ่นให้นี่เถอะ ให้เรา
เมื่อยเมื่อย อีกโดนสิฮอดแล้วประมาณจักโมงสิฮอดนี่หลวงพ่อบางนี่ อันสี่โมงห้าโมงแล้วเนาะ
เออมันไข่แผ่นบูดบ่เสียเจ้า
หมกปลาซื้อมาแต่ผาหอม Vangvieng อะ หมกปลาพันปลาลาด
อืมทำป้ากินมันไปบูดแล้วเหรอ
หมกไข่หินซื้อมาแต่ Vangvieng นะ
เอาลูกไข่หินกิน
มามาพี่น้องกินข้าว
กินข้าว สองมือ มัน มันต้องเอิ้นลูกเราหาหาแจเฮ้ย มันสิขวัดมาห้องบ่อนพี่
กินกินกิน อ้อหมกไข่อะ
ใส่กระดูกใส่ขี้เนี่ย
บ่ทานนายจะพา บ่ทานจังน้อยบังเด้อ นี่ไปโรงเรียนหวะ
นี่น้องเขาไปโรงเรียนละ
หมกปลา
อืม
เออเออ
ได้บ่ต้มไก่ฮะ
แซ่บทุกอย่างหิวแล้วหนึ่งโมงไป
สถานที่ที่
เริ่มหัวเข่าจะบอก
แมน
หิวแล้วยังกาแฟมีจากโมงแล้วหนึ่งโมงปลายแล้วมีก้าก็ยังกินเรา แต่เก่ามันบ่กินข้าวค่ะ
เมื่อกี้ละสินอน <laughs> มานอนลุกแล้วก็
ไก่ซื้อมาจาก Vangvieng
ลูกเพิ่นให้เด้อมาแม่ลูก ซิมตามมันแม่ ให้จะสมัยให้ อย่าปะเด้อ
กินแล้วนะ
เออว้าวแต่ว่าเนี่ยบ่ม่วนนะ ว้าวไปว่า
อืมว่าจะมึง แซ่บปะ ทุกคนกินบ่ อืม อืม
เค็มตัวเถิงมกอ่ะ
ไอ้พวกก็กิน ไอ้พวกบอกก็กิน
อ้าว
หมกไข่หินเนี่ย
ไอ้บอกเขาไปนี่
อาหารหลวงพระบางอ่ะ
ออกเสียงมันถึกได้
ไข่หิน
วัง
บ้าเลย
อืม
คือเข้าบ้าน
วังเวียงหลวงพระบาง
เออไข่หิน Vangvieng เนี่ย ไข่หิน Vangvieng
กินปลาเลยลูก
น้ำเสบ่ได้มีนะ
อืม
มีมีภูจังมี
มานั่งในแม่พี่ปะ
น้ำซองมันมีเนาะ
มีภูจังมี
อืม
เนี่ยเบิ่งยันอันไก่ไข่เพิ่นแตกนะ
ก็ข้าวอ้วน
บาบ่
ข้าวน้ำโขง
แต่ถ้าน้ำของกินไว้
อืม
น้ำต้องสะอาด
เวลาเราคือหิวมันเย็น
ไข่น้ำของบ่นะ
มันจะไปกินได้เหรอ
มีแต่เท้าอยู่
ข้าวกับไข่น้ำแดงน้ำต้องสะอาด
ทำไมมึงกินได้ กินได้หรอทำมึงเราไปกับกายแล้วทำลาบเลย เข้าลุงเลย เอาเอาลาบเอาลุงเลย
มันบ่เคยกินแล้วจ้างมันกินแล้วมันหาปลามันเบิ่งก่อนได้หมากับแม่ปลาจะกิน แล้วบ่เห็นเพิ่นนะ
เห็นบ่
อืมตำนี่ก็แซ่บ
ลูกไปแก้อย่างเสื้อลูกล่ะ
มีแต่แนวแซ่บแล้วเนาะ
ลูกจะไปแก้แม่ลูกเสื้อนะลูก
ครับครับ
ไม่ถูก บ่มีบ่วงให้หมอเอามาน้องไปเบิด
หนู
เออบ่ โอ้ยไอกินปลาป้าตัวไอกินปลาแซ่บเลยด
เนื้อของเอื้อยก่อินนั่นล่ะ อืม บ่วงค่ะนะ เอาบ่วงนี่เอาบ่วงให้นะ บ่วงให้หลานนะจิ
นี่ปลา
ไป ไม่มี
เออ
ไม่ปลานี่ลูก เออมาจำปลาโป้
อิ่มน้ำสำราญบัดนี้พี่น้อง เดินทางต่อเนาะ จุดหมายปลายทางยังอยู่ที่หลวงพระบางคือเก่าเนาะ ตอนนี้กำลังสิขึ้นภูแล้วบัดนี้ล่ะ
ถ่ายบนใน
ขึ้นไปไป เมืองภูคูนเนาะศาลาภูคูนพอแล้วบัดนี้ ทางขึ้นภูละละเอียวเนาะ บ่อยากบรรยายเลย
ไปอาบน้ำก็เด้อบ๊ายบาย
ทงเพียงบ่มีเลยพี่น้องเลยมีแต่ภูบาดนี่พี่น้องเนาะออกเดินทางต่อ สำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนสิขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ติดตามบ่าวสอนไปเรื่อยๆเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะ สำหรับคลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย